อันนี้คือ CX-30 นะครับ ได้สีเทาดำรถโมเดลปี 2020 อันนี้เป็น 2.0C นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง
ก็มีสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตตรงนี้นะครับ ก็แค่ดันขึ้น แล้วก็จะเป็นโหมดสปอร์ตพอเอาลงก็จะเป็นโหมดธรรมดานะตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับรวมถึง auto brake hold แล้วฟังก์ชันชุดเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงทั้งหมดเลย เพราะว่าอันเนี้ยเขาให้อารมณ์เรื่องอรรถรสในการแบบฟังเพลงมาค่อนข้างดีนะมันสามารถปรับได้นะว่าแบบปรับคือปรับ detail ในเพลงนั้นๆน่ะได้ดี
ก็คล้ายกับเจ้าหญิงในนิทาน
นะเนี่ย มันเข้ามาเลือกได้เหมือนแบบ เครื่องเสียงแบบโอ้โหอย่างเทพเลยนะ แล้วผมอันนี้ผมปรับไว้โหมดแจ๊สใช่ไหม
ก็คล้าย
นะดูมีอีควอไลเซอร์ที่เราสามารถปรับเองได้ด้วยนะ
แต่เธอไม่เคยมอง
ดูดิเนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้เราสามารถปรับเองได้ทั้งหมดเลย แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะหนังสามก้านนะมันก็จะแบบกระชับ นะครับ แล้วก็มีล็อกความเร็วเนาะมี cruise control ให้คันนี้เลขไมล์60,000 กว่ากิโล
525,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ อยากดูรถทดลองขับเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ SP Car 186 เสรีไทย 64 ของเรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเนท SP นะครับ SP ไหนดี SP Car 186 แล้วกันนะครับเราเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้ววันนี้มีเจ้าตัว Mazda นะครับ เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะ แต่คือไม่ได้ใหญ่สุดนะ มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ อันนี้คือ CX-30 นะครับ ได้สีเทาดำรถโมเดลปี 2020 นะครับ ป้ายแดงอยู่ 989,000 บาทนะครับ อันนี้เป็น 2.0C นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง นะครับ เราเสนอขายคันนี้นะพี่เพียง 525,000 บาท ผ่อนเพียง 10,000 ต้นๆ หรือ 9,000 ปลายๆ เท่านั้นสำหรับลูกค้ามีเครดิตดีนะครับสำหรับ CX-30 เนี่ย เป็นรถที่สมรรถนะสูงนะครับ เครื่องยนต์เป็น 2.0 Skyactiv ขับดีขับสนุกนะครับนะแล้วก็ออปชันภายในค่อนข้างเยอะเลยนะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับโหมดฟังก์ชันการทำงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงเองนะครับ หรือว่า Memory Seat เบาะทุกอย่างคือดีมากนะครับเหมาะกับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะครับตัว CX-30 นี่ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะ เห็นไหมว่าเครื่องเดินเรียบเนียนกริบเลย นะครับ นะข้างหน้ากระจงกระจังตรงนี้มันเป็น diamond grille สวยหมด แล้วก็ตัวนี้เป็นโครเมียมเส้นใหญ่ นะครับ นะข้างๆก็ตรงนี้ล้อไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เนาะนะโอ้โหเงาแวบเลยกันชนด้านหน้าชิดครับ ชิดเลยนะตัวล้อนะเป็นขอบน่าจะขอบ 17 เนาะอันนี้เป็นยางเดิมติดรถนะครับ ยางปี 2020 นะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวปกติเลย รถมันเป็นทรง crossover นะครับสำหรับตัว CX-30 มันจะมีความสูงจากพื้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีไซน์ตัวโป่งล้อตรงนี้ มันรับมาจากด้านหน้าค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มันเหมือน Mazda 3อ่ะแต่ว่ามันจะอ้วนๆขึ้น มันเหมือน Mazda 3 แต่มันจะอ้วนๆขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็น LED ทั้งหมดนะครับโลโก้ Skyactiv G นะครับ ย้ำก่อนนะว่าตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับ 2.0C
นะครับ ข้างหลังก็จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวนี้ นะครับ เก็บของได้เยอะแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเดิมสวยนะครับ ด้านบนเดิมหมดนะครับ หลุมอะไหล่เดิมครับพี่ นะรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ 525,000 บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจอยากได้รับ Promotion ดีๆนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะเบาะพับได้นะสำหรับตัว CX-30 นะครับนี่บอดี้รอบคันเดิมสนิทเลยครับนะใครสนใจตัวนี้ก็ นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะเกี่ยวกับตัวออปชันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ อันนี้เราอยู่ภายในตัว CX-30 คันเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นพวกเรื่องดีไซน์นะครับ ทั้งวัสดุตัวหนังเองนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลตรงเนี้ย อันนี้เป็นงานแบบสังเคราะห์นะ แต่มันจะมีความนิ่มอยู่นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอที่เป็นจอแบบตั้งขึ้นมานะ ให้เรามองเห็นได้ง่ายนะครับ ตัวนี้มี Heads Up Display ด้วยนะ หลายท่านไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันสะท้อนขึ้นกระจกนะครับ แล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแบบพวกโหมดเปิดปิดไฟให้ต่างๆนะครับ มีค่อนข้างครบในเรื่องการใช้งานนะ ฟังก์ชันดีนะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติ นะ แยกเป็น Dual Zone นะครับ มีไล่ฝ้าครบ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็น CVT นะครับ ก็มีสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตตรงนี้นะครับ ก็แค่ดันขึ้น เอ้ยดันขึ้นทีหนึ่ง แล้วก็จะเป็นโหมดสปอร์ต พอเอาลงก็จะเป็นโหมดธรรมดานะตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ รวมถึง auto brake hold แล้วฟังก์ชันชุดเนี้ย จะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงทั้งหมดเลย เพราะว่าอันเนี้ยเขาให้อารมณ์เรื่องอรรถรสในการแบบ ฟังเพลงมาค่อนข้างดีนะมันสามารถปรับได้นะว่าแบบ ปรับ detail ในเพลงนั้นๆน่ะได้ดี
ฉันเองก็คล้ายกับเจ้าหญิงในนิทาน
นะเนี่ย มันเข้ามาเลือกได้เหมือนแบบ
รอคอยรอเธอ
เครื่องเสียงแบบโอ้โหอย่างเทพเลยนะ แล้วผมอันนี้ผมปรับไว้โหมดแจ๊สใช่ไหม
เธอก็คล้ายกับเจ้าชายใน
นะดูมี Equalizer ที่เราสามารถปรับเองได้ด้วยนะ
นิยายแต่เธอไม่เคยมองมาที่ฉั
ดูดิ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้เราสามารถปรับเองได้ทั้งหมดเลยแล้วเครื่องเสียงในรถเนี่ย
น ผ่านมา แรมเดือนอยู่ตรง
คือดีเยี่ยมผมบอกเลย อันนี้เชื่อมต่อตัว YouTube ปกติได้แล้วก็YouTube พรีเมียม YouTube Music ได้ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะหนังสามก้านเนี่ยมันก็จะแบบกระชับ นะครับ แล้วก็มีล็อกความเร็วเนาะมี cruise control ให้คันนี้เลขไมล์60,000 กว่ากิโล นะครับ นะแล้วก็ตัวด้านข้างประตูนะครับ จะมีตัวกระจก นะที่เป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลย เป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว central lock นะครับ ตัวตรงใต้พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีโหมดตัว i-stop นะครับ traction control แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็มี memory seat ให้นะครับ 2 จุด ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างครบนะในกับเจ้าตัว CX-30 นะครับ ถ้าใครเอาไปใช้งานนะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ที่แน่ๆคือรถคันนี้ perfect ในราคา 525,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับเจ้าตัว Mazda CX-30 เครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นตัว Skyactiv ตัว G นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะ เป็นเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะ ห้องเครื่องค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เนียนนะแห้งหมดเลยนะใครที่สนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ดีเยี่ยมพี่
525,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ อยากดูรถทดลองขับเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ SP Car 186 เสรีไทย 64 ของเรานั่นเองนะครับ ร่วมรับ Promotion ดีๆ มากมายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ